ฝันเห็นคนเจ็บคนป่วยนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม และหมายเลขสี่นะครับ ลองอธิษฐานเลือกดูนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่นะครับถึงเวลานะครับที่ท่านเองนะครับ อาจจะต้องกลับมาทบทวนนะครับว่า เราเองนะครับจะถึงจุดหมายปลายทางหรือยังนะครับทำไมมันไม่ถึงสักทีนะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกว่านะครับมันอาจจะมีอุปสรรคหรือว่าปัญหา บางอย่างนะครับที่ท่านเองจะต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ เพื่อ จะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ถ้าท่านเองไม่ได้แก้ในบางจุดนะครับ แน่นอนนะครับ มันก็จะไปไม่ถึงสักทีนะครับ อาจจะต้องเอางานกลับมาแก้ เอาบทเรียนกลับมาทบทวนนะครับ หรือว่า เอาสิ่งที่เราคิดไว้ว่ามันจะสำเร็จมันไม่สำเร็จสักทีนะครับ หรือว่าเราไป จีบใครหรือจะลงเอยกับใครนะครับ ก็ยังไม่สำเร็จสักที เราก็ต้องมานั่ง ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราใช้วิธีนี้มัน ไม่ได้ผลหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับ เพื่อการเอาชนะใจนะครับ คนที่เราต้องการเอาชนะใจนะครับ ใบที่สองนะครับสำหรับ นะ ในตรงนี้นะครับก็บอกว่านะครับ ท่านเองนะครับจะต้องมีความละเอียดถี่ถ้วนนะครับในการทำสิ่งต่างๆนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะ เกิดปัญหาผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ และปัญหานั้นนะครับอาจจะก่อให้เกิดนะครับสิ่งที่ท่าน สิ่งที่ทำให้ท่านปวดหัวนะครับ สิ่งที่ท่านอาจจะไม่ค่อยสบายใจนักในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามนะครับทำอะไรที่มันอยู่ในกฎในเกณฑ์อยู่ในระเบียบระเบียบนะครับ แบบแผนนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ทำให้ท่านปลอดภัยนะครับ ใบที่สามนะครับ ใบที่สามนะครับ เมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้นะครับ ความหมายก็คือว่านะครับ ท่านเองนะครับก็ จะต้องดูสิ่งต่างๆให้รอบคอบมากขึ้นนะครับ อาจจะต้องมีการทดลองนะครับ ว่ามันจะมีนะครับฝั่งหนึ่งนะอาจจะเป็นเหตุการณ์ดั้งเดิมนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นเหตุการณ์ใหม่ๆที่เรานะครับจะต้องเข้าไป เผชิญนะครับ ก็ เป็นการลุ้น เป็นความเสี่ยงนะครับ คือถ้าดีนะครับ อนาคตมันก็จะบอกว่าอนาคตของเรานะครับ ก็เพื่ออนาคตของเราเราก็ทำอะไรนะครับที่เป็นประโยชน์แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่ามันอาจจะต้อง ต้อง ใช้เวลานะครับ แล้วก็ต้องต้องฝึกฝนนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ได้มาง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่านะครับ มีทั้งสองด้านนะครับ ด้านดีและด้านเสียนะครับ ถ้าไปแล้วดีนะครับ เดินไปข้างหน้าดีนะครับ ขอให้ทำต่อนะครับ แต่ว่าถ้าไปแล้วมันไม่ใช่นะครับ เราก็สามารถที่ถอยหลังได้นะครับ เป็นช่วง ในการวิจัย เป็นช่วงในการทดลองนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะครับใบที่สี่เนี่ยก็บ่งบอกว่านะครับท่านเองนะครับอาจจะเกิดปัญหานะครับอาจจะมีการ เจออะไรที่ไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นะครับไม่พึงเป้าประสงค์ที่ท่านมีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านเองก็พยายามนะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็พยายามอย่าอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าจะรู้สึกหดหู่เศร้าสร้อยมากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้หาเพื่อนนะครับหาคนรู้ใจที่เราหวังพึ่งได้นะครับสามารถที่จะ บ่นให้เขาฟังเล่าสู่กันฟังนะครับปัญหาต่างๆนะครับจะค่อยๆคลี่คลายนะครับไม่ใช่ว่าเราไปมัวแต่ ทดท้อท้อแท้อยู่นะครับมันก็จะคล้ายๆกับจะเป็น พลังลบนะครับก็จะทำให้ทั้งตัวเราทั้งคนรอบข้างนะครับ ไม่มีความสุขไปนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ สิ่งต่างๆแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นหาคนดีๆนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับก็จะช่วย แบ่งเบาตรงนี้ ได้มากขึ้นนะครับหมายเลขนำโชคของท่านนะครับได้แก่นะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลข สามสิบแปดนะครับและหมายเลขสี่สิบห้าทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขสี่สิบห้าหมายเลขสามสิบแปดนะครับหมายเลขสามนะครับและหมายเลขห้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ